สวัสดีครับ นี่คือ Insight News ฟ้าลิขิตเรื่องราวที่พิสูจน์ว่าลิซ่าถูกกำหนดให้เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ Celine ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่ถูกกำหนดมาแล้ว เผยเรื่องราวที่พิสูจน์ว่าลิซ่า BLACKPINK ถูกกำหนดให้เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ Celine ลิซ่า BLACKPINK เปิดใจให้สัมภาษณ์พิเศษกับนิตยสาร W Korea ฉบับเดือนสิงหาคม 2023 โดยเธอได้เผยจุดเปลี่ยนในชีวิตหลัง BLACKPINK ขึ้นโชว์ที่งานโคชาร่า 2023 และการได้เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของ Celine เมื่อปี 2020 ไม่แปลกใจเลยที่ลิซ่าจะได้ฉายา ราชินีแห่ง Celine ด้วยภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่ง สะท้อนตัวตนของแบรนด์ได้เป็นอย่างชัดเจน อีกทั้งตลอดระยะเวลาการเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของลิซ่าได้สร้างมูลค่าทางการตลาดให้กับ Celine อย่างมหาศาล ทั้งนี้ในระหว่างการให้สัมภาษณ์กับ W Korea ลิซ่าได้เล่าถึงเรื่องราวก่อนที่จะเดบิวต์ซึ่งพิสูจน์ว่าเธอเกิดมาเพื่อเป็น Global Ambassador ของ Celine โดยเธอถูกตั้งคำถามว่า Celine ชิ้นแรกที่ซื้อคืออะไร ลิซ่าได้เผยว่า ฉันได้ไปช้อปปิ้งก่อนเดบิวต์เพื่อเลือกซื้อกระเป๋าถือแบรนด์เนมใบแรก มันเป็น belt bag กระเป๋าคาดเอว สีดำ ในตอนนั้นฉันกำลังคิดว่าต้องการซื้อกระเป๋าที่สามารถใช้ได้ตลอดเวลา ซึ่งตอนนั้นลูกพี่ลูกน้องของฉันแนะนำกระเป๋าของ Celine พอได้เห็นฉันก็ตกหลุมรักโดยทันที ลิซ่ากล่าว หลังจากเดบิวต์ลิซ่าได้รับเลือกให้เป็น Global Ambassador ของ Celine ในปี 2020 เธอเป็นตัวแทนของแบรนด์ที่ได้ร่วมแคมเปญระดับโลก และงานอีเวนท์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวงการแฟชั่น อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ